สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีกระบะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ รถสวยทั้งคันนะครับ ไม่เคยชนนะครับ มาครับ มาแต่งให้เรียบร้อย สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ ผ่อน ห้าพันสามร้อย โดยประมาณ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครกำลังหากระบะนะครับ คันนี้เป็น smart cab นะครับ cab เปิดได้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายพอประมาณ ยางใหม่แม็กใหม่นะครับ ติดคิ้วมาให้เรียบร้อย สวยสมบูรณ์ทั้งคันแน่นอนนะครับ คัดมาแล้วเช็คมาอย่างดีนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่เคยชนนะครับ การันตี สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ผ่อนก็ได้ สดก็ดีนะครับ ขึ้นอยู่ความชอบและความพร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายพอประมาณรถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพันสอง เกียร์ธรรมดาดีเซลนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์แท้แน่นอน เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ คันนี้สีสวยเต็มครับ ไม่เคยชน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ มีมาให้ชม มีมาให้เลือกนะครับ สำหรับกระบะ ใครที่กำลังหากระบะนะครับ คันนี้ราคาไม่แรง ได้ปีได้สภาพนะครับ ใครมาทาง Mazda ก็จะได้แบบนี้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ในราคา สองแสน กลางๆ กับรถปี สองพันสิบห้า นะครับ Mazda บี ที เกียร์ธรรมดาดีเซลนะครับ มาชมดูได้เลยครับ อยู่มีนบุรีครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอน รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ภายในสดมากๆ ภายนอกก็งามครับ สีสวยเต็ม ภายในก็ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาก็ปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้จะถูกใจใครบ้างหรือไม่นะครับ กับรถปี สองพันสิบห้า นะครับ ไปหาค่ายอีกสองค่ายไม่ได้นะครับ ราคานี้ต้องมาทางนี้นะครับ ใครเข้าใจเล่น Mazda ท่านจะได้สภาพได้ราคาได้ปีนะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังรถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับ การันตีว่าแจ่มจริงๆ แจ่มแน่นอนนะครับ แต่งมาให้พร้อมยกสูงกว่าเดิมมาจากโรงงานนะครับ ยกสูงจากโรงงาน รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะครับ กับ Mazda บี ที บี ที Pro ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ มือเดียวป้ายแดงสวยมากครับ สภาพงามจัดๆแบบนี้เลยครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยชนนะครับ